สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ทุกท่านเนาะก็อัปเดตลูกแม่มีนานะคะ วันที่เก้านะ วันที่เก้าพฤศจิกาหกห้านะคะเนาะเออสีตัวนี้จองหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะโอเคเนาะใครยังไม่ได้นัดวันรับอะไรเดี๋ยว เออทักมาแจ้งนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตวิดีโอ ให้อาหารน้องให้ดูเนาะอ่า ตัวโตขึ้นเยอะเลยนะคะ เดินกันแล้วเนาะโอเคนะคะ ก็อาหารที่ใช้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโรเยนคานินนะคะ สูตร starter ตัวนี้นะคะ ลูกค้าซื้อเตรียมไว้เนาะก็จะแช่น้ำร้อนนะคะ ให้นิ่มนะคะห้านาทีมันจะอืดขึ้นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเนาะแล้วก็เอาให้เขาทานเนาะเออนมไม่ทานนะคะ ลูกค้า ขนมหมาไม่ทานเนาะทานอาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะเพราะน้องยังเล็กอยู่เนาะท้องกำลังปรับตัวนะคะ โอเคเนาะก็สงสัยยังไงทักไลน์มาสอบถามอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับลูกค้าที่จองไว้เนาะก็เดี๋ยวจะให้ทานเป็นถาดนะคะ ลูกค้าก็ซื้อชามซื้ออะไรไว้ให้ได้นะคะโอเคเนาะ ก็ที่ฟาร์มให้สองมื้อนะคะ เป็นเอ่อมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะคะ แค่นี้เนาะเผื่อถ้าใครอยู่บ้านกลางวันอะไรก็ให้เป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เวลาก็ปรับเอาตามความสะดวกได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ทานเก่งนะคะ ก็เดี๋ยว นะคะ กระจายกระจายให้ทานนิดนึงนะคะ ลูกค้านะคะ ก็ทานเก่งทั้งสี่ตัวนะคะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวปล่อยเขาทานไปนะคะ อ่ะอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่นะคะอ่ะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูหน้านิดนึงเดี๋ยวจะให้ทานแล้วนะคะอึ๊บเดี๋ยวตัวหนักมากเลยโอ้ตัวผู้นะคะ ตัวเริ่มเลยอ่าขนแน่นดีนะคะ เอ่อตัวนี้ตัวเมียนะคะ หน้าแบ๊วๆเลยนะคะ อ่ะ อ่าตัวเมียนะคะกำลังอร่อยอ่ะ อ่าตัวสุดท้ายนะคะ อ่าตัว อ่าตัวเมียเหมือนกันนะคะเมียสามผู้หนึ่งเนาะโอเคใครยังไม่ได้นัดวันรับอะไรแจ้งอีกทีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับเลือกตัวนี่เดี๋ยวทักไปหาอีกทีแล้วกันเนาะว่าเลือกตัวยังไงเอออาจจะให้เลือกเออวันมารับน้องเลยนะคะสำหรับ คิว หนึ่ง คิว สอง หรืออะไรเนาะใครจะเลือกผ่านไลน์ผ่านวิดีโอก็แจ้งอีกทีแล้วกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ